เดี๋ยวกรรมเขาจะตามหาเราจนเจอจริงๆนะโยม เราล้วนเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรม เกิดมาเพราะสิ่งที่เราทำไว้เอง ทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรม คำว่า เดี๋ยวกรรมเขาจะตามหาเราจนเจอ จริงๆอยู่ตรงไหนก็ไม่พ้นจากสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้ กุศลาเราก็ทำมา อกุศลาเราก็ทำมา อัพยากตาเราก็ทำมา กุศลาทำมา เราก็ทำมาเองของเราในฝ่ายกุศลเราก็ทำมา อกุศลอกุศลาเราก็ทำมา อัพยากตา ธรรมที่เป็นกลางๆไม่ดีไม่ชั่ว อกุศลธรรมมาเราก็ทำมาของเรา เมื่อเราทำมาเอง วันนี้อยู่กับกรรมของเรา ก็อยู่ยังมีสติ กรรมเก่าจะให้ผลก็ให้ไป เราก็อยู่กับปัจจุบันที่มีสติทำบุญไป แต่ที่สำคัญคือเว้นบาปเนี่ยสำคัญ เว้นจากบาปทั้งปวง บางคนทำบุญแต่ก็ทำบาปเหลือเกิน ทำบาปเยอะเหลือเกิน เว้นจากบาปเยอะๆนะโยม บางคน สร้างแต่บาปแต่กรรม แต่ทำบุญนิดเดียวเอง เว้นจากบาปทั้งปวง ทำความดีให้ถึงพร้อม ทำจิตให้ผ่องใส พระพุทธเจ้าตรัสไว้ กรรมจะเล่นงานเราขนาดไหน เพราะมันต้องหาเราเจอจนได้ แต่เราก็อยู่กับกรรมอย่างเข้าใจกรรมและ ใช้ต้นทุนที่เรามี สร้างกุศลไปเรื่อยๆ กุศลาเราก็ทำมา อกุศลาเราก็ทำมา อัพยากตาเราก็ทำมา ยอมรับแต่ไม่ยอมแพ้ ยอมรับกรรมแต่ไม่ยอมแพ้กรรม ใช้ต้นทุนที่เรามี สร้างกุศลกรรมให้มากๆ เมื่อเราสิ้นกิเลส กรรมจะตามหาเราไม่เจอ ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอแพะนี้เห็นแล้วน่าสังเวชใจ เป็นธรรมทานร่วมกัน เจริญพร